ถ้าหาร้านปิ้งย่าง ตีอยู่ใกล้บ้าน บรรยากาศโคตรดีบนเนินเขา
บ
ใกล้อำเภอปัวมากๆ ปามาตีร้านยูโทปัวร้านปิ้งย่างสไตล์แคมปิ้ง
ละ กับ
วันตีอากาศเย็นสบายมากับกั้งตึงแบบป้อนเรื่องกินบ่ว่าจะเป็นปิ้งย่างบาร์บีคิวปลากระเบนทอดปลาหมึกสดๆจากตราด
มา
เอาตามที่ร้านแนะนำมาเลยร้านแคมปิ้งย่าง
ละ
เปิดเข้ามาปีที่สองแล้วเจ้า เชฟปอกหัวมาจากเมืองตราด มาจากใต้โดยตรง ส่งตรงให้คนเหนือได้กินกันสดๆรสชาติความเข้มข้นบ่ต้องอู้ถึงมีหวงเครื่องครั้งแรกที่เคยกินปลากระเบนรสชาติคล้ายปลาทูเนื้อจะแน่นกว่าปลาหมึกโคตรดีหอมมากๆกินกำแรกนึกว่าอยู่ทะเลกรอบในปากเพื่อนทุกคนบอกว่าล้ำสุดๆมานั่งจิบไวน์กินกูกับปลาหมึกย่างไปแล้วต้องสั่งให้ได้เนอะปิดท้ายด้วยชาบูเนื้อปิ้งเนื้อย่างปลากับลูกกินผักขนาดนั้นใจผักกาดล้ำหวานมากๆน้ำจิ้มยกนิ้วให้เลยให้น้ำจิ้มควงตุงกินกูกับจีนกับผักตบท้ายด้วยเบียร์พร้อมบรรยากาศโคตรดีที่อยู่ใกล้อำเภอปัวจังหวัดน่านโทรจองก่อนไป
ลด บ่มี ครั้ง รส แต่เนื้อ กิน กิน นึก กรุบกรอบ เปื้อน มา กิน ไป ปิด กับ เปิด น้ำ ค่าย กิน พ ตี สัก
ข้างต้องไปลองปลาหมึกย่างปลาเปื่อนปลาแฟนปลาครอบครัวไปแหมหนึ่งสถานที่มีต้นไม้รายรอบนั่งแย้งภูเขา
เป็น มี นั่ง
กินกูกับอาหารลำๆอากาศหนาวจะนี่มีความสุขมากๆมันฟินมันหิวใจยูโทปัวเปิดห้าโมงแลงถึงสี่ทุ่มกึ่งไปกันเจ้า
อา มี มัน อยู่ เปิด ไป